สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นที่มันเกี่ยวเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมพูดไปเรื่องกับดักเวลานะคะ ทีนี้นะคะผมโชคดีและก็มีโอกาสได้ไปนั่งฟังบรรยายหลักสูตรการบริหารการจัดการเวลาของผู้บริหารนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์บางส่วนให้เพื่อนๆ หรือว่าทุกคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการเวลาให้เป็นให้ถูกต้องนะคะ เพื่อให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะ การบริหารจัดการเวลานะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เรานะคะสามารถบริหารจัดการเวลาของเราที่มีจำกัดนี้ก็คือ 24 ชั่วโมงนี้นะคะ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็เพื่อให้เรานะคะสร้างสมดุลให้กับชีวิตครอบครัว และก็สมดุลในการทำงานของเราด้วยนะคะ คุณเคยมีคำถามกับตัวเองแบบนี้ไหมคะว่าทำไมวันหนึ่งๆเนี่ยทำไมฉันไม่มีสักประมาณ 30 ชั่วโมงนะคะ ฉันหาสมดุลในชีวิตครอบครัวและก็การทำงานของฉันไม่ได้ ฉันเครียดเกินไปแล้วละเนี่ย หรือว่าฉันจะบริหารชีวิตอย่างไร หรือว่าจะบริหารจัดการเวลาอย่างไร ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือคำถามที่เราถามตัวเองมาตลอดนะคะ แล้วอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ถ้าเวลามันหมดไปแล้ว หรือว่าเราใช้เวลาไม่เกิดประโยชน์เนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปหาซื้อเวลามาทดแทนได้นะคะ การบริหารเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราไม่ควรที่จะมองข้ามนะคะ คุณค่าของเวลานะคะ ขึ้นอยู่กับคุณค่าของการใช้เวลาของตัวเราเองนะคะ หากเรานะคะปล่อยเวลาผ่านไปแค่วันๆ โดยที่เราไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แน่นอนว่าจุดจบของชีวิตของเรามันคือความล้มเหลวแน่นอนนะคะ เพราะเราไม่ได้มีการแพลนอะไรไว้เลย หรือว่าการบริหารเวลาของเราไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างนะคะ วันนี้นะคะปุ๋มจึงอยากให้ทุกคนนะคะ ลองคิดดูสิคะว่าในวันหนึ่งๆของเรานะคะ เราได้ใช้เวลาไปคุ้มค่ามากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วในวันหนึ่งๆนะคะ สิ่งที่เราทำในแต่ละวันนี้นะคะ มันสามารถช่วยให้เรานะคะ บรรลุความฝันบรรลุเป้าหมายของเราหรือไม่นะคะ ถ้าคุณตอบว่าใช่นะคะ ปุ๋มก็ดีใจกับคุณด้วย แต่ถ้าคุณตอบว่าไม่ใช่นะคะ ปุ๋มก็ดีใจกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะคะ คุณก็รู้ว่าคุณจะต้องปรับปรุงอะไรในตัวคุณนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ถ้าหากคุณตอบว่า ไม่รู้ไม่แน่ใจ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าในวันหนึ่งๆคุณได้ทำหรือว่าได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าแล้วหรือเปล่านะคะ นี่คุณจะต้องรีบนะคะ วิเคราะห์ตัวเอง แล้วรีบปรับปรุงตัวเองให้เร็วให้ไวนะคะ เพราะว่านะคะ เวลาในแต่ละนาทีมันเป็นเงินเป็นทองนะคะ เราควรจะใช้ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ถ้าหากเรานะคะอยากจะบริหารเวลาของเราให้ประสบความสำเร็จหรือว่าบริหารจัดการเวลาของตัวเองให้เป็นนะคะ มีคำแนะนำอยู่ 6 ขั้นบันไดนะคะ 6 ขั้นบันไดที่ปุ๋มจะแนะนำวันนี้นะคะ บันไดขั้นที่ 1 นะคะ นั่นก็คือการตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ ให้เรานะคะมีความชัดเจนในการตั้งเป้าหมายของชีวิตของเรานะคะ แล้วเป้าหมายที่เราตั้งนะคะ จะต้องวัดได้ จะต้องทำได้จริง และจะต้องไม่เกินกำลังความสามารถของเรานะคะ บันไดขั้นที่ 2 คือเราจะต้องรู้จักนะคะ จัดเรียงลำดับความสำคัญหรือความเร่งด่วนนะคะ ของงานหรือว่ากิจกรรมที่เราทำนะคะ ให้เรานะคะจัดเรียงว่าอันไหนมาก่อนมาหลัง อันไหนสำคัญ อันไหนเร่ง อันไหนด่วนให้เราทำสิ่งนั้นก่อนนะคะ บันไดขั้นที่ 3 คือการประเมินเวลาที่เราจะใช้ก่อนที่เราจะเริ่มงานนะคะ อย่าลืมนะคะ เผื่อเวลาไว้สักประมาณ 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงนะคะ เผื่อว่าจะมีงานราษฎร์หรือว่างานหลวงเข้ามา หรือว่างานเร่งงานด่วนเข้ามานะคะ ให้เผื่อเวลาตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ บันไดขั้นที่ 4 นั่นก็คือขั้นการปฏิบัตินะคะ หรือว่าลงมือปฏิบัตินะคะ การลงมือปฏิบัตินะคะ เราจะต้องลงมือปฏิบัติตามกิจกรรมที่เราวางไว้นะคะ หรือว่าที่เราแพลนไว้ว่าในแต่ละวันเราจะทำอะไรนะคะ เราก็ต้องทำให้เสร็จตรงตามกับเวลาที่เรามีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะ บันไดขั้นที่5นะคะนั่นก็คือกำจัดสิ่งรบกวนนะคะการกำจัดสิ่งรบกวนนะคะแน่นอนว่าในวันหนึ่งๆนะคะมันจะต้องมีแน่นอนแหละไองานราชงานหลวงที่เข้ามาให้เราช่วยหรือว่าขอความช่วยเหลือจากเรานะคะหรือว่าเป็นงานเร่งด่วนที่เราเผื่อเวลาไว้แล้วนั้นนะคะมันก็ยังจะมีงานอื่นๆที่เข้ามาถาโถมเข้ามาหาเรานะคะให้เรานะคะรู้จักปฏิเสธบ้างนะคะอย่ารับมาซะทั้งหมดนะคะมันจะกลายเป็นว่าเรานะคะหนักอึ้งอยู่ฝ่ายเดียวนะคะแล้วเรานะคะจะทำงานของเราไม่ตรงตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะให้เรานะคะหัดปฏิเสธคนอื่นบ้างนะคะแต่ว่าไม่ใช่ปฏิเสธแล้วนะคะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราไม่มีน้ำใจนะคะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็ผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะแต่เรานะคะควรจะโฟกัสงานของเราหรือว่าควรจะทำงานของเราหรือว่าถ้าเป็นไปได้นะคะให้เรานะคะจัดลำดับความสำคัญของงานก่อนนะคะบันไดขั้นที่6นะคะนั่นคือการที่เรานะคะจะต้องมานั่งทบทวนนะคะจะต้องมานั่งดูว่าเวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดไปแล้วนะคะให้เราเรียนรู้จากเวลาที่เราทำไปหรือว่าเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดนะคะแล้วนำมาแก้ไขปรับปรุงให้เราดีขึ้นนะคะและนี่ก็คือบันไดทั้ง6ขั้นที่ปุ๋มอยากจะแนะนำหรือว่านำเสนอนะคะให้ทุกคนนะคะได้ลองไปคิดนะคะหรือว่าลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะวันนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็สนุกสนานกับการบริหารเวลาของตัวเองนะคะอย่าลืมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะต้องเป็นคนมีวินัยในตัวเองนะคะเพราะการที่เราเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองมันเป็นพื้นฐานสำคัญ
The afterglow of this
ของความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่เรา
daily war.
ตั้งไว้นะ
I need
คะ
so much more
สุดท้ายนี้นะคะฝาก
than just holy water.
เป็นกำลังใจช่องเล็กๆที่อยากจะเติบโตช่องนี้ด้วยนะคะ
The wind is roaring my
ขอบคุณทุกการติดตามที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจ
heavy soul. It's been way too long since I almost caught her.
แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกข้อความทุกไลค์ทุกแชร์
Baby, let me lay here a while
ขอบคุณมากๆเลยนะคะช่อง เล็กๆที่ต้องการที่จะเติบโตช่องนี้นะคะก็จะไม่ลืมทุกท่านเช่นกันนะคะวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีนะคะ
until the day moves over, over. I'm hanging.